อ๋อครับพอดีผม เป็นนักศึกษาจากมรังสิตนะครับ จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับว่าเรื่องการซื้อผักนะครับอ่าขอทราบหน่อยนะครับว่าคุณลุงทำอาชีพอะไรครับ
เอ่อผมทำอาชีพอ่าร้านอินเทอร์เน็ตครับ
อ๋อครับแล้วคุณลุงในชีวิตประจำวันนี่ซื้อผักมากน้อยแค่ไหนอะครับ
ก็เป็นคนชอบอาทำอาหารแล้วก็ชอบเป็นคนที่ไปซื้ออ่าผักที่ตลาด ครับ
อ๋อซื้อที่ตลาดนะครับแล้วเวลาไปซื้อผักที่ตลาดนี่คุณลุงมีหลักการเลือกซื้อยังไงบ้างครับ
คือจะไปดูว่าผักอันนั้นอ่ะมัน อ่อนไหมหรือว่าแก่เกินไปหรือว่าเอ่อ ถ้ามันแก่เกินไปมันก็ไม่น่าจะซื้อ
อ๋อครับแล้วจำเป็นไหมครับว่าต้องเป็นผักปลอดสารพิษครับ
คือ สมัยนี้ มันก็ เกี่ยวกับการเงินเพราะว่าอ่าผักปลอดสารพิษมันก็มีราคาสูงแต่ว่าอ่าผักทั่วไปมันก็มีราคาต่ำหน่อยฉะนั้นอ่าถ้าเราเลือกรู้จักเลือก เราก็จะได้ของที่ดีแล้วก็ราคาถูก
อ๋อครับเป็นหลักการครับแล้วคุณถ้าผักที่คุณลุงซื้อมาแล้วมีต้องทำความสะอาดยังไงบ้างครับ
ก็ เราก็สังเกตดูถ้าผักอันไหนที่มันรู้สึกว่ามันมันมีลายจุดหรือว่าเปื้อนที่ที่ใบเนี่ยก็แสดงว่าตรงนั้นมันมีสารตกค้างเราก็เอามาทำสะอาดให้มัน เอ่อหมด เรียบร้อยแล้วก็เอ่อเห็นว่าถ้ายังไม่ไม่พอใจเราก็ทำสักสองสามครั้ง ผักมันก็จะสะอาดดี
อ๋อครับขอบคุณมากครับที่ให้สัมภาษณ์สวัสดีครับ ขอทราบอาชีพที่ป้าทำหน่อยครับ
ป้าขายอาหารตามสั่ง
ขายอาหารตามสั่งใช่ไหมอย่างนี้ก็ต้องซื้อผักบ่อยใช่ไหมครับแล้ว
ใช่ค่ะ
ปกตินี่ซื้อ ในมีหลักในการเลือกซื้อผักยังไงบ้างอะครับ
หลักในการเลือกซื้อต้องซื้อผักสด แล้วก็สวยด้วยดูรูปรูปร่างรูปรูปลักษณะ แล้วก็สีสันของผัก
อ๋อครับ
แล้วก็อะไรอีกแกะ
ไม่เอ่ออะไรนั่นนะ ไม่ไม่ฉีดอะไรเขาเรียกอะไรนะไม่ไม่ฉีดไม่ไม่ฉีดยา
ผักปลอดสาร
อ่าผักปลอดปลอดสาร
อ๋อครับ แล้วปกตินี่ซื้อผักที่ไหนอะครับ
จะไปซื้อตามตลาด
ตลาดสดใช่ไหมครับ
ตลาดสด
อ่าครับแล้วปกติซื้อผักมาแล้วมีวิธีทำความสะอาดยังไงบ้างอะครับ
ก็จะเวลาทำความสะอาดพี่แดงต้องบอกว่ามีการแช่น้ำด้วยด่างเอ่อแช่น้ำนานอ่าใช่
แช่น้ำนานๆเออแช่ด่างทับทิมบางทีก็แช่น้ำด่างทับทิมบางทีก็เอาน้ำแบบใช้แช่ในกะละมัง
เปิดน้ำไหลเหมือนนะล้างน้ำล้างน้ำผักคือน้ำไหลบางทีก็ฉีดยามาอะไรประมาณนี้ไงต้องล้างให้สะอาด
อ่า กลัวฉีดยากลัวกลัวผักที่เขาใช้ยาไปใช้ปุ๋ยใช้อะไรเงี้ยมันจะมีเอฟเฟกต์ต่อร่างกายของคนทานก็เลยต้องแช่น้ำให้มากๆล้างน้ำไหลน้ำผ่าน
อ๋อครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
หมดละ
จบ